สรุปแล้วคือมาสถานทูตผิดค่ะ อเมริกาถูกแล้ว แต่กรุงเทพ ไม่ใช่เชียงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ
โอเคขอเริ่มต้นใหม่นะคะ ไปสถานทูตมาแล้ว มีนัด9โมงครึ่ง แต่เป็นสถานทูตที่กรุงเทพค่ะ ไม่ใช่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็เลยแบบก็ถือเป็นความโชคดีคุณสามีก็เลยพามาทานอาหารชดเชย This that's a guilt trip. <laughs>
Can I get two?
Are you kidding me?
Yes, I'm telling you.
สวัสดีครับมาจากเป็นคนไทยครับ
Talk to คุณไทยใช่ไหม
อ๋อครับผมสวัสดีครับแล้วก็ขอโทษครับ
<laughs>
ทุกอย่างครับ
Oh, thank you. You're forgiven.
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ พามาทานอาหารเช้าสไตล์แบบ American Breakfast ไม่คิดว่าจะมี ตอนนี้อยู่ถนนเส้นนิมมานนะคะเงียบแต่ว่าร้านนี้เปิด
Bacon sausage that sounds really good.
อยู่
Parmesan cheese is great.
ลืมดูชื่อ ร้านเลยว่าชื่อว่าอะไร
What's all this?
Morning Ember
Babe, you know what you want?
Morning Ember ก็ต้องมี breakfast เนาะแต่ดู น่าทาน
Spinach and mushroom toast.
มากเลย เดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะว่าจะสั่งอะไรดีสองคนคุณพ่อคุณลูกเขาทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ ร้านอาหารอเมริกันเนาะพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็ทานได้ก็บอกแล้วแต่อย่างเราเนี่ยมันต้องแบบเนี่ย หมูปิ้งคุณพ่อสั่งน้ำพริกตาแดงมาค่ะ แล้วมีข้าวเหนียวแดง มีหมูปิ้ง5ไม้ มีหมูย่าง มีตับย่าง มีอะไรอีกอะไส้อั่วไส้อั่วมันต้องมีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้แวะซื้อปีกไก่ทอดด้วยแล้วซื้อน้ำพริกเพิ่มมาอีก2ถุงคุณสามีหิ้วให้ เดี๋ยวขอมาที่พักก่อนค่ะหิวข้าวมากหนูใจดีนะเนี่ยนั่งรอเขาเป็นแบบเกือบชั่วโมงค่ะทานข้าวกับ2คนพ่อลูกอร่อยอร่อยอาหารก็น่าทานมากเลยแต่คนที่หิวก็คือพี่ก็ช่วยไม่ได้เรากินไม่เหมือนเขาอะเนาะอันนี้คือกับข้าวที่ได้มาค่ะน่ารักขนาดเลยห่อใบตอง แบบน่ารักอ่ะ อันนี้อย่างนี้เดี๋ยวลองเปิดพร้อมๆกันนะคะ ว่าเป็นมีอย่างเหรออันนี้คือไก่ทอดที่ซื้อมาอู้ปีกไก่ค่ะ ปีกละ15 บาท อันนี้นะ แล้วก็ คือแบบเขามีห่อใบตองให้แล้วก็อยากรู้ว่าในใบตองเนี่ยมันมีอะไร น่ารักเนาะ น่ารักมากเลย โอ้ย อ๋อ มันเป็น โอ้ยน่ารักอะค่ะ ดูนี่ ไม่อยากให้มันตก มีไส้อั่ว มีหมูปิ้ง มีข้าวเหนียวแดง น่ารักอะอันนี้ไปล่าหนึ่งห่อ น่ารักขนาดเลย ชอบ แล้วอันนี้อะไรอีกนี่ พี่ไม่ได้สั่งมาเป็นแบบนี้พี่สั่งแค่ห่อเดียวนะ แต่ว่า อ๋อ ตับ ย่าง โอ้ย ดู มา อันต่อไป มันลุ้น น่าจะเป็นไส้อั่ว น่าจะเป็นไส้อั่ว หมูย่างขายเป็นขีดค่ะ ชิมอันนึง นุ่มนุ่ม นุ่มแล้วคะ หิว สั่งไส้อั่วมาเพิ่ม หมูปิ้งตัวโอ้โห บอกแล้วว่าห้ามใครสั่งอาหารตอนหิว ข้าวเหนียว ไม่ได้กินข้าวเหนียวมาหลายวันละ ล้ำ มีไส้อั่วไปก็ กองอยู่ตรงนี้แหละ โอเคค่ะ หมูปิ้งล้ำ อันนี้ไส้อั่วแบบมันไม่เยอะ
อร่อย อร่อยมากเลย อร่อยมากๆ มานิดนึงนะคะ ไปถึงสถานทูตละ ผิดที่ถูกวัน แต่ที่จริงต้องไปอยู่กรุงเทพ เราก็ต้องนัดใหม่ ปรากฏตอนนี้เราต้องอยู่เชียงใหม่นานกว่าเดิม อยู่เพิ่มอีก 1-2 วันเพราะวันจันทร์ลูกสาวมีนัดกับหมอฟันนะคะ ก็เลยแบบ <laughs> อยู่พอพี่มันนะ หมูปิ้งอร่อย เดี๋ยวลองตับสิ อุ่นน้ำเงี้ยวเอาไว้ค่ะ น้ำเงี้ยวบ้านเจ็ดยอด ตับหวานใช้ได้ แม่คาว แม่เจ้า เลิศ
ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ ยังอยู่เชียงใหม่ พี่ว่าประมาณสักอีก1อาทิตย์อะคงได้ไปเที่ยวอะไรกันเยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณมาก มื้อนี้ ขอให้อิจฉานะ <laughs> ขอให้อิจฉา ถ้าคนไหนชอบอาหารแบบสไตล์เดียวกันนะคะ ขอให้อิจฉา นี่ไงน้ำพริกเพิ่งเจอ จะทานเผื่อนะคะ โอ้ยน่ารักขนาดเลยอะ เอ๊ะแม่เจ๊ <laughs> อุ้ยโอเค พี่ขอไปทานข้าวก่อน ขอบพระคุณมาก ทุกๆกำลังใจเลยค่ะ ขอบพระคุณนะ ขอให้ทุกคนมาทานข้าวกับพี่และขอให้อร่อยตามนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสามีเขาจะเป็นคนที่น่ารักมาก คือเวลาไปไหนเนี่ย เขาจะเอาผ้าเช็ดตัวของเขาไปเองนะคะ หมอนผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ย เนี่ยเขาขนมาเลย <laughs> ถุงแค่เนี้ย น่ารักมากอะค่ะเนี่ย แล้วมันแบบเก่ามากแล้วนะ แต่ก็ยังเก็บเอาไว้ใช้อยู่ ทำไม ฮะ ที่รัก กำลังชมว่าน่ารักเลยค่ะ
น่ารักจริงๆครับ
โอเค so thank you please subscribe
Please subscribe.
<laughs>
Thank you.
กำลังชมความน่ารักปะเนี่ยเอามาแล้วเก่ามากเลยนะ เก่าจริงๆอะ